นายศุภชัย เอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พันเอกศัพชัย หุวนันท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัดมหาชน และนายเกรียงไกร ชัยศิริวงศ์สุข ผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการคู่ความร่วมมือเพื่อยกระดับผลการดำเนินงาน Core Business Enablers สำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA มีนโยบายดำเนินงานด้าน Core Business Enablers โดยผลักดันให้เกิดการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม มีกระบวนการติดตามผลเพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง ดำเนินงานตามระบบบริหารจัดการองค์กรที่มีประสิทธิภาพ ภายใต้หลักธรรมาภิบาล โปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ สามารถบรรลุวิสัยทัศน์ และพันธกิจ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่บุคลากร ตลอดจนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งทางตรงและทางอ้อม เพื่อขับเคลื่อนองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืน โดยความร่วมมือในครั้งนี้ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ หรือสคร มีนโยบายสนับสนุนให้หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ มีความร่วมมือด้านยกระดับผลการดำเนินงาน Core Business Enablers โดยสคร กำหนดให้ PEA ร่วมกันวางแผนเพื่อยกระดับการดำเนินงานดังกล่าว ร่วมกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน และการท่าเรือแห่งประเทศไทย เพื่อทบทวนแผนการดำเนินงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางการดำเนินงานที่เป็นจุดเด่นของแต่ละองค์กร และยังเป็นประโยชน์แก่ผู้รับบริการอีกด้วย